โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Ultraman กันนะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ Ultraman Suit TARO หรือว่า Ultraman ทาโร่กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเล่าอุลตร้าแมนทาโร่ทั้งในเวอร์ชันอนิเมะแล้วก็ในเวอร์ชัน ยู เอ ยู ด้วยนะครับ อันดับแรกก็ต้องขอพูดถึงตัวทาโร่ในเวอร์ชันอนิเมะก่อนเพราะว่าไม่ซับซ้อนเลยผู้สวมชุด Ultraman Suit TARO ก็คือฮิงาชิโคทาโร่โดยจะเป็นตัวละครเดียวกันกับเวอร์ชั่นของโทคุซัตสึอยู่นะครับผม เจ้าตัวเนี่ยจะเป็นนักข่าวที่ไปทำงานอยู่ที่นิวยอร์กรวมไปถึงมีแฟนคนหนึ่งชื่อว่าอิซึมินั่นเอง อิซึมิเนี่ยจะเป็นตัวละคร original จากทางแอนิเมชันนะครับ เนื่องจากว่ามังงะเนี่ยจะไม่มีตัวละครชื่ออิซึมิ แล้วโคทาโร่ก็ไม่มีแฟนด้วยเช่นเดียวกัน อิซึมิเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นตัวละคร original ก็จริง แต่ว่าดูยังไงเนี่ยอิซึมิของแอนิเมชันก็น่าจะมีต้นแบบมาจากอิซึมิโมริยามะหรือว่าอิซึมิในเวอร์ชั่นของอุลตร้าแมนทาโร่ฉบับโทคุซัตสึนั่นเองครับโคทาโร่เป็นนักข่าวที่ตามสืบคดีคนหายที่นิวยอร์กแล้วเจ้าตัวกลับมาที่ญี่ปุ่น เจ้าตัวตามสืบเบาะแสจนได้รู้ว่าผู้คนที่หายไปนั้นจะหายไปในรัศมีของกล้องวงจรปิด แล้วก็ได้บอกข่าวให้กับหน่วยวิทยะอย่างโมโรโบชิดัน แต่ว่าเจ้าตัวไม่ฟังนั่นเองจนกระทั่งตัวของโคทาโร่ได้ไปสืบเอง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ไปพบกับเอเลี่ยนวาโดรัน วิธีที่เอเลี่ยนวาโดรันทำให้คนหายไปก็คือการใช้ปืน teleport หรือว่าปืนเคลื่อนย้ายมวลสารนั่นเองครับผม โคทาโร่ถูกจับได้จากเหตุการณ์นี้ แล้วก็ถูกเอเลี่ยนวาโดรันยิงปืนใส่เพื่อจะทำให้เจ้าตัวนั้น teleport ไปอยู่ที่อื่นนั่นเองครับ แต่กลับกลายเป็นว่าจู่ๆปืนก็เสียแบบไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งในเนื้อเรื่องไม่มีเหตุผลที่ปืนจะเสียเลย จู่ๆบทนักเขียนสั่งมาบอกว่าให้ปืนเสียปืนก็เสียครับ จากการที่ปืนเสียนี้กลายเป็นว่าปืนที่จะเป็นการ teleport เคลื่อนย้ายมวลสารโคทาโร่ให้ไปที่อื่น กลายเป็นว่าปืนเสียทำให้เซลล์ในร่างกายของโคทาโร่นั้นเปลี่ยนแปลงไปจนกลายเป็นร่างไฟนั่นเองครับผมแล้วนี่ก็คือจุดกำเนิดพลังของฮิงาชิโคทาโร่ในเวอร์ชั่นของอนิเมะที่จู่ๆปืนก็เสียโดยไม่ทราบสาเหตุแบบบทสั่งมา ต่อมาก็คือในเวอร์ชั่นของมังงะกันบ้าง ในเวอร์ชั่นของมังงะนั้นฮิงาชิโคทาโร่จะเป็นนักข่าวเช่นเดียวกัน แต่ว่าเจ้าตัวจะเป็นนักข่าวที่นิวยอร์กไม่ได้กลับมาที่ญี่ปุ่น รวมถึงไม่มีแฟนชื่ออิซึมิอีกด้วย แต่ว่าจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าเดวิส แต่ในเนื้อเรื่องจะเรียกกันว่าเดฟนั่นเองครับ โคทาโร่ได้ตามสืบคดีคดีหนึ่งแล้วได้ไปพบกับชายชุดดำสองคนเข้าจึงได้ตามชายชุดดำสองคนนั้นไป ชายชุดดำสองคนนี้เป็นเอเลี่ยนที่ค้ายาครับผม โคทาโร่ถูกจับได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และถูกชายชุดดำนั้นฆ่าตาย ในตอนที่เจ้าตัวถูกชายชุดดำนั้นฆ่าตายขวดยาที่ชายชุดดำนั้นเป็นคนขาย ได้ตกแตกและซึมเข้าสู่ร่างกายของโคทาโร่จนกลายเป็นว่าโคทาโร่นั้นมีพลังไฟขึ้นมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ตัวยาจะเป็นยาพลังวิเศษนะครับผม ซึ่งตัวของยานี้มีที่มามาจากตัวของกลุ่มดาร์คสตาร์หรือว่าดาวทมิฬ ซึ่งมีเป้าหมายที่จะแจกจ่ายยานี้ให้กับมนุษย์เพื่อให้มนุษย์นั้นมีพลังพิเศษ แต่ว่ามนุษย์ที่ได้ยานี้ไปจะไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของตนเองได้ จะเกิดเป็นอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายผู้คนทำร้ายสิ่งรอบตัวนั่นเองครับ เป้าหมายของ Dark Star ก็คือต้องการจะโชว์ให้คนทั้งจักรวาลเห็นว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะปกครองดาวโลกใบนี้หรอก แค่พลังที่ได้ไปยังควบคุมตัวเองไม่ได้เลยครับผม ก็จะกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ Dark Star นั้นมายึดครองโลกนั่นเอง จุดนี้มันจะสมเหตุสมผลในเรื่องของพลังนะครับผมที่ไม่ใช่จู่ๆปืนก็เสียแล้วก็มีพลังขึ้นมาซะอย่างนั้น อันนี้จะเป็นการได้ยาไปแล้วโคทาโร่ไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของตนเองได้จนเกิดอาละวาดขึ้นมา ซึ่งในเวอร์ชันของอนิเมะเจ้าตัวก็อาละวาดเช่นเดียวกัน สาเหตุของการอาละวาดนั้นก็คือควบคุมพลังของตนเองไม่ได้ โดยจะมีต้นแบบมาจากทางของมังงะนั่นเองครับผม แต่ในอนิเมะแม่งไม่ได้บอกเลยว่าทำไมควบคุมพลังตนเองไม่ได้นะครับผมแบบโง่ๆเลย ก็นะบทแอนิเมชันมันสั่งมาอย่างนั้นนะครับผมอยากจะเจอหน้าคนเขียนบทแล้วถามแม่งเหลือเกินว่ามันสมเหตุสมผลตรงไหนฟะเนี่ยต่อมาเราจะมาพูดถึงชุด Ultraman Suit TARO กันบ้างนะครับ ในเวอร์ชันของอนิเมะและในเวอร์ชันต้นฉบับอย่างมังงะก็เป็นคนละแบบเหมือนกันนะครับ ในตัวของเวอร์ชันอนิเมะนั้นชุดสูททาโร่จะถูกสร้างขึ้นมาโดยยาพู โดยชุดนี้ยาพูสร้างขึ้นมาเป็นชุดทดลองเฉยๆนะครับผมสร้างขึ้นมาเป็นชุดทดลอง โดยที่ไม่มีฟังก์ชันหาเหวอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ว่าโคทาโร่ตอนที่ได้ชุดนี้ไปกลายเป็นว่าสามารถที่จะควบคุมพลังของตัวเองได้ซะอย่างนั้นผ่านทางชุดนี้ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเวอร์ชั่นต้นฉบับอย่าง ยู เอ ยู กันบ้างนะครับ ในนิยายกับตัวมังงะเนี่ยได้มีการอธิบายถึงชุด Ultraman Suit TARO ไว้ว่าชุดของทาโร่เป็นชุดที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยยาพู ซึ่งยาพูสร้างขึ้นมาตามคำขอของอุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนแจ็คนั้นขอให้ยาพูสร้างชุดให้กับโคทาโร่เพื่อให้โคทาโร่นั้นสามารถที่จะควบคุมพลังไฟของตนเองได้ หรือก็คือชุดสูททาโร่นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการควบคุมพลังเปลวไฟของโคทาโร่อยู่แล้วตั้งแต่แรกนั่นเองครับ จะแตกต่างกับตัวของเวอร์ชันอนิเมะที่ชุดไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมพลังไฟแต่เสือกควบคุมพลังไฟได้แบบโง่ๆอีกแล้ว บทสั่งมาจริงๆ ความสมเหตุสมผลมันอยู่ตรงไหนฟะเนี่ย ในตัวของ ยู เอ ยู นะครับผมยาพูได้มีการอธิบายหลักการของตัวชุดเอาไว้ด้วย โดยบอกว่าชุดของทาโร่นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้ตรงข้ามกับชุดของชินจิโร่นะครับ ชุดของชินจิโร่นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้ชินจิโร่นั้นสามารถที่จะควบคุมพลังของตนเองได้ดั่งใจ อย่างเช่นจะปลด limiter นั่นเองครับผมจะเป็นการดึงขีดความสามารถสูงสุดของชินจิโร่ออกมาได้ แต่ชุดของโคทาโร่นั้นจะตรงกันข้ามจะไม่ได้ support เหมือนกับของชินจิโร่แต่ว่าจะทำการควบคุมตัวของโคทาโร่เอง ซึ่งจะเป็นการควบคุมเปลวไฟของโคทาโร่ไม่ให้ออกมามากจนเกินไป หรือก็คือเนื้อพลังของโคทาโร่นั่นเองครับในส่วนคอนโซลด้านหน้าและด้านหลังของตัวชุดจะมีช่องระบายความร้อน ซึ่งออกแบบมาเพื่อระบายความร้อนเปลวไฟของโคทาโร่ไม่ให้ออกมามากจนเกินไป ก็จะเหมือนกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับผมที่ว่ามัน heat มันร้อนก็ต้องมีตัวพัดลมใช่ไหมหรือว่าจะมีตัวระบายความร้อนใช่ไหม ตัวของชุดโคทาโร่ที่เป็นคอนโซลด้านหน้าและด้านหลังก็จะเป็นตัวระบายความร้อนจากตัวพลังของโคทาโร่เองเช่นเดียวกัน เพื่อใช้ในการควบคุมนั่นเองครับผมก็มีการออกแบบมาอย่างชัดเจนเลย ซึ่งจะตรงข้ามกับตัวของแอนิเมชันที่เหมือนเดิมครับผมมันเป็นชุดทดลองเว้ยที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อโคทาโร่ด้วยซ้ำแต่เสือกมีพลังในการควบคุมพลังโคทาโร่เฉยเลย แล้วนี่ก็คือหน้าที่หลักของตัวชุดนะครับ ต่อมาจะเป็นความสามารถของชุดนอกเหนือจากการควบคุมพลังกันบ้าง ตัวของชุดนั้นจะมีเครื่องยิงเปลวไฟอยู่ที่แขนทั้งสองข้าง เพื่อให้ทาโร่นั้นสามารถที่จะปล่อยเปลวไฟออกไปได้นั่นเองเป็นท่าการโจมตี นั่นจะเป็นตัวอาวุธเดียวของตัวทาโร่นะครับผมที่มีอยู่ในตัวของเนื้อเรื่อง ที่เหลือเนี่ยจะเป็นความสามารถของโคทาโร่เองล้วนๆเลยครับผมอย่างเช่นอุลตร้าไดนาไมต์เป็นต้นจะเป็นการใช้เปลวไฟของตัวเองห่อหุ้มตัวชุดเอาไว้เพื่อใช้ในการระเบิดนั่นเองครับผมจะเป็นอุลตร้าไดนาไมต์รวมไปถึงการบินอีกด้วยอุลตร้าแมนทาโร่บินได้นะครับผมโดยจะเป็นความสามารถของโคทาโร่เอง โดยเจ้าตัวจะเป็นการใช้เปลวไฟเป็นไอพ่นในการบินนั่นเองครับผมในเวอร์ชันของนิยายได้มีการใช้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทำให้เจ้าตัวนั้นสามารถที่จะบินได้ แต่ว่าขีดความสามารถในการบินนั้นมันถูกจำกัดไว้ด้วยพลังของโคทาโร่เองครับผมเนื่องจากว่าตอนที่บินเนี่ยจะเป็นการปล่อยเปลวไฟออกไป ซึ่งจะเป็นการใช้พลังของเจ้าตัวในการบิน ซึ่งทำให้เจ้าตัวนั้นสิ้นเปลืองพลังในการต่อสู้เป็นอย่างมากเลย นานๆทีเจ้าตัวถึงจะบินนั่นเองครับในเวอร์ชันนิยายเนี่ยบินอยู่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ส่วนในเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ยมันมีการกระโดดหมุนตัวควงสว่านอยู่รอบหนึ่งอ่ะอันนั้นไม่รู้นะว่าเป็นการบินไหมนะครับในเวอร์ชันของมังงะเองก็ยังไม่ได้บินด้วยเช่นเดียวกัน แต่ที่แน่มันบินได้นะครับในนิยายโชว์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเรากลับมาที่ตัวของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับ ในเวอร์ชันของอนิเมะนั้นโคทาโร่ไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของตนเองได้จนอุลตร้าแมนแจ็คนั้นได้มีการนำชุดนี้เข้ามาให้ เจ้าตัวจึงสามารถที่จะควบคุมพลังของตนเองได้ แล้วก็ออกตามล่าล้างแค้นให้กับอิซึมิซึ่งเป็นคนรักของตัวเองที่หายตัวไปจากการโดนปืนยิงนั่นเอง ซึ่งปืนก็เสือกเสียอีกเช่นเดียวกัน ปืนยิงคนอื่นไม่เป็นอะไร ยิงโคทาโร่เสือกมีพลัง ยิงแฟนโคทาโร่แฟนโคทาโร่ตายซะอย่างนั้น ต่อมาก็คือในเวอร์ชั่นของตัวมังงะกันบ้างครับ เวอร์ชั่นของมังงะนั้นโคทาโร่ไม่มีแฟนแต่ว่าเพื่อนของเจ้าตัวนั้นตายก็คือเดฟนั่นเอง เดฟนั้นจะถูกฆ่าตายโดยเอเลี่ยนที่ชื่อว่าดอซู ซึ่งดอซูนั้นฆ่าเดฟตายทำให้โคทาโร่นั้นเปิดพลังของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ฆ่าตัวของโดซูไปนั่นเองครับผมการต่อสู้ของกลุ่มดาวทมิฬในเวอร์ชั่นของแอนิเมชันตัวของโคทาโร่จะได้สวมชุด Ultraman Suit TARO ในการต่อสู้ แต่กลับกันในเวอร์ชันของมังงะนั้นโคทาโร่จะไม่ได้มีชุด Ultraman Suit ใส่นะครับผม เจ้าตัวเนี่ยจะต่อสู้ด้วยร่างเปลวไฟของตัวเองจนกระทั่งจบศึกในครั้งนั้น ตัวของโคทาโร่จะได้ชุด Ultraman Suit หลังจากจบศึกกลุ่มดาวทมิฬไป ซึ่งในตัวของเวอร์ชันมังงะเนี่ยเจ้าตัวจะมีการใช้ Ultraman Suit ครั้งแรกในการต่อสู้กันกับตัวของเอเลี่ยนบัลกี้นั่นเอง จุดนี้เนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับผมก็คือระหว่างที่โคทาโร่ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมึงไปได้ชุด Ultraman Suit มาตั้งแต่เมื่อไหร่มึงมาปรากฏตัวที่ญี่ปุ่นแล้วมึงก็มีชุด Ultraman Suit เลย ซึ่งในตัวของเวอร์ชันนิยายเนี่ยได้มีการขยายความในจุดนี้ให้ครับผมว่า หลังจากจบศึกที่นิวยอร์กแล้วเนี่ยโคทาโร่ยังไม่ได้ใช้ชุด Ultraman Suit และยังไม่ได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับเจ้าตัวเนี่ยจะออกเดินทางก่อน สถานที่ที่โคทาโร่ไปมีชื่อว่ารัฐแอริโซนาโดยเจ้าตัวไปเพื่อตามสืบคดีคดีหนึ่งคดีนั้นจะเป็นคดีที่เด็กนั้นได้หายสาบสูญไปนั่นเองครับผมเด็กๆที่รัฐแอริโซนานั้นได้หายตัวไปอย่างลึกลับเจ้าตัวจึงคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกันกับสัตว์ประหลาดหรือเกี่ยวข้องกันกับเอเลี่ยนก็ได้เลยไปที่นั่นนั่นเองในตอนที่เจ้าตัวไปที่นั่นก็ได้ไปพบกันกับตัวของอุลตร้าแมนซีโร่ครับผมจะเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างทาโร่กับซีโร่รวมไปถึงยังได้พบกับดูนามิสคนที่สองที่ปรากฏตัวขึ้นมาในเนื้อเรื่องอีกด้วยดูนามิสที่ปรากฏตัวขึ้นมานี้เป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าเรเน่แอนเดอร์สันนั่นเองซึ่งเธอจะให้ความร่วมมือในการตามหาเด็กๆที่หายสาบสูญไปในครั้งนี้แล้วหลังจากนั้นไม่นานอุลตร้าแมนแจ็คก็ได้ขอให้ยาพูทำชุดให้กับทาโร่และได้มาสมทบกับทาโร่พร้อมกับให้ชุดทาโร่ในการต่อสู้ในครั้งนี้ซึ่งจุดนี้จะเป็นครั้งแรกที่โคทาโร่ได้สวมชุด Ultraman Suit ในการต่อสู้รวมไปถึงยังมีการเปิดตัวหน่วยแม็กของอุลตร้าแมนแจ็คและยังมีการเปิดตัวยานรบสกายฮันเตอร์ของหน่วยของอุลตร้าแมนพาวเวอร์อีกด้วยเลเน่ที่เป็นดูนามิสนั้นมีความสามารถในการมองเห็นนิมิตซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมโยงในการตามหาเด็กๆที่หายสาบสูญไปแล้วก็ได้ไปพบกับต้นตอซึ่งต้นตอในที่นี้มีชื่อว่าบูกี้แมนซึ่งจะเป็นตัวของแม่มดนั่นเองครับผมบูกี้แมนลักพาตัวเด็กๆมาเพื่อเอาไปเป็นอาหารในการกินซึ่งแท้จริงแล้วเจ้าตัวเป็นสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่ากิลัมโบครับสัตว์ประหลาดกิลัมโบเป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวขึ้นมาในบทของอุลตร้าแมนทีก้าฉบับโทคุในเวอร์ชั่นของโทคุเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่ากิลันโบส่วนในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากตัว N ให้กลายเป็นตัว M ก็เลยกลายเป็นกิลัมโบนั่นเองเวอร์ชั่นของโทคุเนี่ยไม่ได้บอกว่าแม่มดนั้นมีชื่อว่าอะไรใช่ไหมแต่ว่าในเวอร์ชั่นนี้ได้บอกว่าแม่มดนั้นมีชื่อว่าบูกี้แมนนั่นเองครับเจ้าตัวที่ได้รู้ว่าโอเคแหละมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่ากิลัมโบว่ะงั้นก็กระทืบแม่งเลยจะเป็นการลุมนะครับผมโดยจะเป็นการใช้พลังของอุลตร้าแมนทาโร่ซีโร่และอุลตร้าแมนแจ็คร่วมมือกันในการต่อกรกับกิลัมโบในครั้งนี้นั่นเองครับผมซึ่งหลังจากจบเหตุการณ์ในครั้งนี้ตัวของทาโร่ค่อยไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะกลายเป็นบทในเวอร์ชั่นของมังงะนั่นเองโอเคก็หมดลงแล้วนะครับผมกับตัวของ Data Ultraman Suit TARO ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。